ฮูป ปาตลี ประเสริฐธีรชัย
และนี่ก็คือ Undergirl สี่ คนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อกันที่
ตื่นเต้น
เซมบัสสึทั้ง สิบหก คนนะครับ ลำดับที่ ยี่สิบ ครับ คะแนนรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดสองสอง โทเค็นส์ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ทีม เอ็น ไฟว์ สตางค์ตาริสาปรีชาตั้งกิจ ลำดับที่ สิบเก้า คะแนนรวม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าหนึ่ง โทเค็นส์ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ทีม เอ็น ไฟว์ ผักขมสิริการ ชินวัตรสุวรรณ อันดับที่ สิบแปด คะแนนรวม หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดสี่ โทเค็นส์ จังหวะนี้ลีลาพิธีกรต้องมานิดนึง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ทีม เทรนนี่ซีตาซีตาธีระเดชกุล
โอ้ เก่งมากจิตา
และ Undergirls คนสุดท้าย
เซนเตอร์
ลำดับที่ สิบเจ็ด คะแนนรวม หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าเจ็ด
ลุ้น ลุ้น
โทเค็นส์ ไม่มีเอฟเฟกต์พิธีกรทำเอง บี เอ็น เค สี่สิบแปด ทีม เทรนนี่ฮูปาตาลีประเสริฐธีรชัย
เซนเตอร์ เก่ง สุดยอด เออ ไม่เป็นไรไม่ติดเซมก็ไม่เป็นไรค่ะได้เป็น center อะ สุดยอด ดีใจจัง โอ้
เออ สวัสดีค่ะฮูปค่ะฮูปที่สะกดด้วยพอพานนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหนูหรือว่าแฟนคลับรุ่นพี่ที่เอ็นดูหนูก็มาคอยโหวตให้หนูด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ได้ไปตีลังกาที่ญี่ปุ่น แต่หนูก็จะตีลังกาตรงกลางได้นะคะ <laughs> แล้วก็ไม่ว่าทุกคนจะโหวตให้หนูน้อยหรือมากก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะรักหนูน้อยไปกว่าเท่าไหร่เลย เพราะว่าพลังของทุกคนที่รวมมาด้วยกันก็ทำให้หนูได้มายืนศูนย์อีกครั้ง
เย้
ใช่ขอบคุณนะคะ แล้วก็ อย่าลืมหาอะไรกินอร่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ ขอบคุณที่เหนื่อยมามากๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝาก บี เอ็น เค สี่สิบแปด รุ่นที่สามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอทั้ง สิบหก คนในตำแหน่ง Undergirls ด้วยค่ะ